ได้มัน เก็บมัน
จะได้ไม่ร้อน จะได้เสร็จๆไปจ้ะ เอามาจอนมึงอย่ามัวลีลา เขารอก็เกรงใจเขา จะได้เสร็จ
แหม เขาไม่ได้รอคนเดียวหนูก็รอ
เอากันเนี่ยเอารออะไรแล้วก็ มาที่
รอนานแล้วด้วย
เขาจะเอาไปเที่ยว
โอเค แป๊บนึง ดูวิธีการดายนะ มา เริ่มดายกันเลยครับ เราก็วางไว้แบบนี้ใช่ไหม พอได้เสร็จแล้วเราก็มาเสียบ ยกกระสอบมาครับผมตั้งแต่ตรงนู้นดายมายันนี่เลย ดายลงมาเรื่อยๆครับ
พิมพ์อยู่งั้นน่ะ เต็มเครื่องหมดแล้วมั้ง
ไหนลูกอะไรอะเนี่ย
น้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงป่า
ลองชิมได้ไหม
มันกินนี่มามาก่อนเคยเก็บหลังบ้านกินมาก่อน
นี่ข้าวโพดดิจอน
สำเนียงเนี้ย
อืมน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงป่า
กัดเม็ดด้วยเหรอ
เอาเราก็ดูดูกินเนื้อมันแล้วก็ทิ้งเม็ด
อ๋อเนี่ย ใช่ไหม
ไงเคยเจอแม่แต่ก็โตมาเจอแม่มั้งมะ
เจอครับ
เขาจะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อยู่ไหน
อืม แต่เจออยู่
อ๋อ
เนี่ยนะมัน เนี่ย
เม็ดทิ้ง ดูดกินยังไงล่ะ
โอ้โห สำเนียงป่า
อืมน้ำเลี้ยงอ่ะ
โอเคครับผม ผมจะสอนวิธีการเสียบนะ เสียบยังไงให้ไวครับ เห็นปะ เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับผม มันจะขึ้นมาครับ เราก็แค่เสียบลงไปครับ ดูนะ ครั้งเดียวรู้เลย ฟึบ เสียบลงไปอย่างนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม แล้วเราก็เสียบไปเรื่อยๆแบบ มันก็จะเป็นแนวอย่างนี้ ลงไปแล้ว ตามดิครับ ตามดิ ตามดิครับ อืม กำลังไปเอามันครับผมตอนนี้ แม่ ใครหาเรื่อง ฮะ ใครหาเรื่อง กำลังมาเอามันเนี่ย ใครหาเรื่องฮะ กำลังมาเอามัน ใครหาเรื่องหนู บอกมาดิ นี่ครับ จุด สูบน้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำมันครับผม น้ำมัน นี่ก็คือวิวนะครับผม ที่สูบน้ำของเรา มีร่มไม้อยู่ด้วย ร่มโพเย็นๆครับร่มโพเย็นๆ โอเคครับ ครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยแล้วกัน บ๊ายบาย